ในการในการเริ่มต้นมันก็ต้องทำทีละอย่างทีละชิ้นนะครับ โดยขึ้นรูปจากดินน้ำมันนะครับ ดินน้ำมัน วันนี้เรามีดินน้ำมันมานะครับนะ ดินน้ำมันมานะครับ ดินน้ำมันมา เรามาขึ้นรูปกันเลย นะครับนะ เรามาขึ้นรูปกันเลย เริ่มต้นจากการขึ้นรูปของส่วนนี้ก่อน ซึ่งเป็นมีรายละเอียดเกี่ยวกับ texture ของหิน นะครับนะ นะครับ เรามาขึ้นรูปตรงนี้เลย ด้วยการปั้นดินน้ำมัน นะครับนะ ตามที่เราต้องการ ตอนนี้แผ่นลูกฟูก เราใช้อาจจะใช้แผ่นลูกฟูกหรือแผ่นพลาสติก หรือถุงก๊อบแก๊บที่เราใช้แล้วนะครับ เราสามารถทำได้ นะครับนะ เราปั้นดินน้ำมัน ทำให้เป็นรูปนี้รูปนะครับนะ ทำให้เป็นรูปร่างก่อน ครับจะเอาหนาจะเอาบางแล้วแต่เราชอบ แต่พื้นน่ะพยายามให้ให้มันชิดชิดพื้นด้านด้านล่างไว้ แล้วก็ไม่ให้มันโยกออกข้างนอก นะครับ เพราะว่าเวลาเราสร้างแบบไปแล้วน่ะ มันจะทำให้เราแกะยาก เราอาจจะใช้วัสดุในท้องถิ่นเช่นดินเหนียวนะครับ เราเอามา สร้างเป็นแม่แบบแทนดินน้ำมันก็ได้ในกรณีที่เราอยู่กาห่างไกลความเจริญ หรือว่าไม่มีความไม่ไม่ไม่สามารถที่จะหาดินน้ำมันมาได้นะครับ ตรงนี้เราจะต้องให้แนบนะครับ นะ นะครับ ทีนี้เราหลังจาก เราได้ในสิ่งที่เราต้องการแล้ว นะครับ สิ่งต่อไปคือเราจะต้องแกะลาย แกะลายให้มันเป็นรูปรูปลักษณ์ต่างๆที่เราต้องการลายแบบไหนลายถี่ลายห่างลายโค้ง ครับ เราจะใช้อุปกรณ์ สองสามตัวนี้นะครับนะ นี่นะ ครับ ดูนะครับนะ ตอนนี้เราจะแกะให้เห็นลายแบบนี้แล้วนะครับนะ ถ้าเราได้ลายอย่างที่เราต้องการแล้วนะครับนะ ก็จะ ถือว่าเป็นการเสร็จนะครับในการสร้างแบบ สร้างแบบในในในระยะเวลาเริ่มต้น แล้วหลังจากนี้นะครับนะ เราก็จะได้ใช้ ยางพารานะครับแต่ก่อนที่จะเอายางพารา มานะครับนะเราก็ต้องเตรียมภาชนะเพราะว่า ตัวนี้เราค่อยๆใช้ทีละน้อยทีละน้อยนะครับแล้วอุปกรณ์อ่ะ เราจะใช้เป็นเศษผ้าแทน นะครับเศษผ้า ในการจิ้ม จิ้มไอ้ไอ้น้ำยางพาราเนี่ยนะครับเพื่อให้เป็นตัวเคลือบตรงในใน ในในจุดนี้ ถ้าตัวยางพารานี้มีความหนา ด้านบนนี้นะครับหรือว่าด้านด้านขอบเนี่ยที่มันไม่ค่อยจับเนี่ย ถ้ามันมีความหนาถึงหนึ่งมิลแล้วนะครับนะ ก็ถือว่าใช้งานได้นะครับนะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องใช้เวลาแล้วก็ทำหลายๆครั้ง ทำซ้ำหลายๆครั้งครับนะ เนี่ย นี่คือการสร้างแบบนะครับ นี่คือแม่แบบพิมพ์ยางพาราที่เราสร้างขึ้นเอง ตามจินตนาการที่เราวางไว้ นะครับนะ โอเค เราก็จะได้เริ่มหล่อแม่แบบ ในกรณีที่ แม่แบบมันใหญ่ แต่ยางมันมีความอ่อน เพราะนั้น ถ้าเราจะเท เทต้นแบบ ให้มัน แบบเปล่าๆไม่ได้เพราะมันจะมีการดุ้งแบบนี้ เพราะนั้นเราก็ต้องมีตัวรองแบบ เมื่อมีตัวรองแบบเราก็ต้องใช้ตัวนี้ เช่น เอาวัสดุหรือสิ่งหนึ่งสิ่งหนึ่งสิ่งใด มารองแบบนะครับ อ่าสมมุติตัวนี้นะครับ จะเป็น ดินน้ำมันก็ได้หรือของแข็งอะไรก็ได้นะครับ ให้โครงสร้างแบบมันอยู่ได้ และให้มันคงตัว พร้อมที่จะเทแล้วนะครับนะ โอเคเราพร้อมแล้วนะ ครับอ่า ทีนี้ สิ่งที่เราต้องใช้คือ ปูนปลาสเตอร์ ครับ แล้วก็ภาชนะที่ต้องใส่ปูนกับน้ำ ครับผสมในอัตราส่วนที่เหมาะสม ตามความต้องการของตัวเอง นะครับ จะสังเกตว่าผมจะใช้ วัสดุที่เป็นวัสดุที่ใช้เหลือเหลือจากการใช้แล้วครับเป็นเศษวัสดุที่ทิ้งแล้ว เรามาใช้งานใหม่เราสามารถใช้งานได้ โดยไม่ต้องเปลือง นะครับนะถ้าเป็นงานชิ้นใหญ่ก็ต้องใช้ภาชนะชิ้นใหญ่ขึ้น นะครับนะ แล้วเราก็เริ่มปาดปูนปลาสเตอร์ปาดถุงปูนปลาสเตอร์ ครับ คุณสมบัติของปูนปลาสเตอร์ ลักษณะนี้นะครับซึ่งไม่ใช่ปูนยิปซัม มันจะมีความแข็งตัวเร็ว ครับมีความแข็งตัวเร็ว ทำให้สามารถสร้างงานได้เร็วหรือแก้งานได้เร็วเช่นมีความมี ติด ปะติดประกอบหรือในในระยะเบื้องต้นนั้นจะต้องใช้ปูนที่แห้งเร็ว แล้วก็เป็นน้ำเหลว ครับ นะครับ พอประมาณกับเบ้า นะครับเราดูเบ้านะครับนะ เราดูเบ้า เบ้าแม่แบบของเราเราจะใช้ขนาดไหนเราประมาณเอา ถ้าไม่พอเราสามารถเพิ่มได้ นะครับ แล้วเราก็ผสมน้ำ นะครับ ส่วนใหญ่งานช่างเลยใช้ลงมือทำเลย นะครับค่อยๆใส่น้ำทีละน้อยครับ นะ ถ้าเหลวนัก มันก็ จับตัวไม่แข็งมาก ใช้มือผสมเลยครับนะ เกลี่ยแบบให้เต็มพอดี ถ้าไม่พอก็หล่อเพิ่ม นะครับ หลังจากที่เราเท เทปูนพลาสเตอร์ลงในในแม่แบบยางพาราเสร็จแล้วปูนเริ่มเซฟตัวเริ่มแข็งตัวขึ้นแล้วนะครับเราก็จะเริ่มต้นแกะแบบนะครับ ตัวที่เป็นแท่นนะครับเพื่อรองรับในส่วนที่จะเป็น subject สองสามตัวนี้นะครับนะนะ ด้วยการ เราสร้างที่บังคับ เราอาจจะอาจจะใช้เป็นแผ่นไม้ ก็ได้ หรือ อาจจะเป็นวัสดุที่เหลือใช้อย่างเช่นป้ายตรงเนี้ยนะซึ่งเราไม่ได้ใช้แล้ว นะครับเรามาตัดยาวทำเป็นแม่แบบ นะครับนะ ทำเป็นแม่แม่แบบเพื่อควบคุมการไหลของ ของของของไอ้ปูนปลาสเตอร์นะครับนะ ทำเป็นแบบสี่เหลี่ยมแบบนี้ ครับ เราอาจจะใช้ staple เย็บหรือใช้ลวดมัดก็ได้นะครับนะลองแบบนี้นะครับนะ ทีนี้ส่วนเนี้ย เราจะเอาลึกมากลึกน้อยแค่ไหน นะครับ ตัวรองก้นแบบนี้เรากดให้ถึงถึงข้างล่างเลยนะครับถึงพื้นเลย นะครับนะ ส่วนที่เราจะเอาหนาบางแค่ไหนก็ตามความต้องการ เราจะต้องผสม ปูนปลาสเตอร์ลงไป ครับนี่ตัวนี้นะครับนะ แล้วเราก็เริ่มผสมปูน นะครับเริ่มผสมปูน นะ เรากะว่าจะเอาครึ่งเดียวก็ได้หรือเอาบางกว่านี้ก็ได้นะครับ เออ เราก็ประมาณ ใช้ปูนพลาสเตอร์เทลง ในภาชนะที่เราต้องการ นะครับที่ที่เรา จะต้องผสม ทีนี้เราก็ เกลี่ยให้มันเข้ามุม จากนี้เราก็ เรามาต้องเอามาเกลี่ยให้เข้าแบบครับ แล้วก็จะปล่อยทิ้งไว้ประมาณสักยี่สิบนาที ในกรณีที่เป็น ปูนปลาสเตอร์ธรรมดาธรรมดา ครับแต่ถ้าเป็นปูนยิบยิบซ้ำนี่ นั่นคือสองชั่วโมงครับ นะครับ แต่ทีนี้ว่าความยับของของของถุงพลาสติกนี่ มัน มันจะทำให้ไม่เป็นสี่เหลี่ยมโดยตรงนะครับนะ วิธีการก็คือ เราใช้ คัตเตอร์แต่งได้ครับ แต่งให้มันเสมอได้ครับเพราะยังไม่แข็งเต็มที่ ต้องประกบแบบแล้วล่ะครับนะ ตอนนี้ ตรงนี้มันไม่เสมอ ครับก็ไม่ต้องให้มันเสมอ ครับถ้ามันเสมอแบบนี้เรียบราบเรียบแบบนี้ เราก็ต้องใช้ เพื่อ ไม่ให้มันเสมอเพื่อ ปูนที่เรายาจะได้เข้าเข้าไปจับนะครับ ตรงนี้จะต้องเปียก ถ้ามันแห้งแห้งแข็งแล้วน่ะ ก็ต้องใช้น้ำ ชุบให้ให้เปียก เพื่อ การจับตัวของปูนพลาสเตอร์ ครับ ทีนี้เราก็จะเริ่มผสมปูน ผสมปูน เหลวบาง ครับเทปูนลงนี้แล้ว แล้วเราผสม ให้เหลวให้บางนะครับนะ ตัวนี้ อันนี้คือเหลวมาก เหลวมากเอาเอามาเป็นตัวยามันก่อนนะครับนะ แต่ตัวที่ทำให้จับจริงๆนั่นคือเอาปูนมาเพิ่มเพิ่ม ให้เข้มข้นขึ้นอีกนิดนึง นะครับตัวนี้เป็นจะเป็นตัวจับแข็งเร็ว แข็งมากนะครับนะ ปูนจะเริ่มจับตัวแข็งนะครับแต่ทีนี้ ด้านข้างนี้นะครับนะจะมีรู ที่เราปูนยังไม่ไม่ทั่วถึง นะครับ เราผสมปูนเพิ่ม เข้มข้นนะครับแบบหนืดเลยนะครับทีนี้ ทำส่วนเว้าส่วนโค้งยังไงก็ได้มันเป็นหิน ถ้าเราจะประกอบนะ จะให้ดีก็มีแกนแบบนี้ มีแกน เราใช้ไม้เสียบแบบนี้ จะเอายาวแค่ไหนจะเอาลึกแค่ไหนก็ให้มันประสานพอดีแล้วหลังจากนั้นก็เอาปูนยาปูนยา พอปูนยาปูนยาเสร็จแล้วก็ปล่อยให้แห้งให้แข็ง แล้วใช้กระดาษทรายแต่งตามหลัง นะ แล้วก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้ขึ้นไป นะครับอย่างที่เห็นนี่ นะ ในส่วนฐานเนี่ยที่เราจะประกอบเนี่ยเราทำทำพื้นให้มันขรุขระ เพราะว่าเนื้อปูนมันจะได้ลงลึกเข้าไปเป็นตัวประสาน ครับทั้งทั้งเจาะพื้นตัวนี้ทั้งเจาะตัวนี้ใช้ปูนปูนเทเท เทเหลวไว้ก่อน แล้วก็ใช้ปูนปูนปูนข้น อ่า แล้วก็ยาพอยาเสร็จแล้วก็แต่งประกอบ ทีนี้ก็จะออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้ จะออกมาเป็นรูปร่างแบบนี้ เมื่อเป็นรูปร่างแบบนี้แล้วนะครับนะทีนี้อ่ะเดี๋ยวจะย้ายมานี้ นะครับ เมื่อเป็นรูปร่างแบบนี้แล้วนะครับนะ พื้นผิวของหินเนี่ยมันมันมีลักษณะขรุขระอยู่แล้ว มันไม่ใช่หินอ่อนที่เรามาหรือหรือกระเบื้องที่มันปูพื้นเพราะนั้น เราสามารถปรับแต่งได้อย่างใจเราเลย นะครับนะ นะ อันนี้อย่างอย่างตรงนี้มันเป็นเนินหินใช่ไหมแล้วก็อาทำให้มันดูดีหน่อย นะครับนะ